สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง ตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ผู้จัดทำจัดทำโดยเด็กชายกรวิทย์เกรียงกัด ชั้นม.2/10 เลขที่1เด็กชายพีรดลกิจไพบูลย์วัฒนา ชั้นม.2/10 เลขที่15
เด็กชายธนพงษ์สำเภาชั้นม.2/10เลขที่8
ฮัลโหลจะเล่นกันไหมอ่ะ
เด็กชาย Papawin Homlamduan ชั้นม .2/10
เล่นเล่น เข้าเกมอยู่
เลขที่ 12ครับ
แป๊บนึง
เด็กชายณัฐพงษ์ ปรุงศรีชั้น
เน็ตแดง
ม.2/10 เลขที่ 4 ครับ
ไอ้เหี้ยดิสที่หลุดเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ
ครูที่ปรึกษา นายสมโภช โยธาจันทร์ รายงานนี้เป็นส่วนของรายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ 2 อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 บทคัดย่อ การศึกษาครั้งนี้เป็นการศึกษาเชิงสิ่งประดิษฐ์ มีวัตถุประสงค์เพื่อถนอมอาหารให้อยู่ได้นานยิ่งขึ้น โดยการนำอาหารไปตากด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ กิจกรรมประกาศ การศึกษาค้นคว้าในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงโดยความช่วยเหลือจากครูสมโภช โยธาจันทร์และครอบครัว ผู้ศึกษาขอขอบคุณไว้ ณ ที่นี้ด้วย นอกจากนี้ผู้ศึกษาขอขอบคุณคณะคุณครูวิทยาศาสตร์ทุกท่าน ให้คำปรึกษารายงานวิชาการค้นคว้าอิสระที่ให้คำแนะนำ
ฮัลโหล
อืม
ให้ในการค้นคว้าข้อมูลความรู้ในด้านต่างๆ
กดเลย
ขอขอบพระคุณนายทรงศักดิ์เกรียงกัดผู้ทดสอบเครื่องตากแห้งพลังงานแสงอาทิตย์
มิด อีมิด
หากการศึกษาค้นคว้าครั้งนี้เกิดประโยชน์แก่ผู้สนใจโดยทั่วไป
มิด
ขอขอบคุณความดีและคุณประโยชน์ที่เกิดขึ้น
อืม ไปครับถูกไปไหน
แก่คณะผู้จัดทำ
มิด เหรอ
บทนำที่มาและความสำคัญของการศึกษาค้นคว้า
ไปไหนมาแล้ว
การตากแห้งต้องการแสงแดด เป็นจำนวนมาก จึงต้องสร้างเครื่องมือที่ช่วยในการตากแห้งขึ้นเพื่อเพิ่ม
มิด
ประสิทธิภาพในการตากแห้งโดยสร้าง
ฮัลโหล
นี้ เราต้องมีความรู้ เรื่องนี้เราจึงต้องศึกษาก่อนที่มา ทำจึง
พี่มิดไปไหน
จะทำงานได้อย่าง
อืม
อะไรวะอย่างไร้เลือดและมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาแนวทางการใช้อุปกรณ์ตากแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ 2เพื่อศึกษาวิธีการสร้างอุปกรณ์ตากแห้งพลังงานแสงอาทิตย์
ที่มีรูปไหม
อะไร
รูป
สมมติฐานและการ
รูปคนเนี้ย
ศึกษาค้นคว้า อุปกรณ์ตากแห้งพลังงานแสงอาทิตย์จะทำให้
อีดอกตอแหล มี
อาหารที่นำไปตากแห้งภายใน1อาทิตย์และเก็บได้นานขึ้น
กดเลยนะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1เพื่อนำไปใช้ในการตากแห้งเพื่อถนอมอาหาร
นี่แฟนฉันฟาร์มเอง
2ทำให้อาหาร ได้อย่างราบรื่น
<laughs>
หลักการแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์คืออุปกรณ์ที่
แกเล่นไฟเตอร์เหรอ
ใช้อบแห้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์
เปิดมาทีมเล็กนะ
หลักการคือแสงอาทิตย์
อืม ใช่
ส่องผ่านเข้าไปในตู้ซึ่งประกอบด้วยกระจกและ
ก็จะ ฉันไม่มีอาญา
โพลีคาร์บอเนต เพื่อแสงแดดผ่านเข้าตู้จะทำให้
ตอแหล โอ้ยมันเอาความสัมพันธ์โอ้มันก็ไม่ได้อยู่ดีแหละแรง
อุณหภูมิภายในสูงขึ้นเกิดการถ่ายเทความร้อนไปยังวัตถุดิบที่ต้องการอบแห้งอาจเป็นผลไม้อาหารต่างๆ
อืม ตอน
น้ำที่
ก็อยากจะตัวเองไม่อยู่ในด้วย
ระเหยจาก
ตกมาจากคอมแล้วเหรอทำไมตกไวจังทำไมมาอยู่ใดต่อ
วัตถุดิบจะลอยตัวและไหลออก อากาศเย็นจะไหลเข้ามาแทนที่เกิดการหมุนเวียนในตู้อบ โดยปกติจะมีอุณหภูมิ 60-70 องศาเซลเซียส หาก
อืม
ทำระบบใหญ่อาจเรียกว่าโรงอบ หรือปกติวัสดุที่ใช้ทำประกอบด้วยกระจกหรือโพลีคาร์บอเนต
โอเคกูเล่น carry เอง
อลูมิเนียม
อุ้ยเอ้า
พื้นในตู้อบอาจทาสีดำเพื่อให้ดูด
จะไม่ต้องเล่นป่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ
กลืนแสงแดดได้มากขึ้น
รูมให้
กูแบนนีเลเตอร์
บทที่3วัสดุและวิธีการดำเนินงาน 1 วัสดุอุปกรณ์ 1.1 กล่องโลหะ 1 กล่อง
โอ๊ยทำไมไม่แบนเลเตอร์อ่ะ
แผ่นกระจกใส 1 แผ่น ตะแกรง 1 อัน กรรไกร 1 อันไม้บรรทัด 1 อัน
เปิดทีมเล็กนะพี่ไมค์ไม่อ่ะ
กาว 1 หลอด
ใช่ใช่พี่เจอตรงนี้
สีสเปรย์สีดำ 1 กระป๋อง แผ่นฟอยล์ 1 ม้วน วิธีดำเนินงาน
carry เอาตัวอะไรเล่นดีวะ
1. เตรียมวัสดุอุปกรณ์ตามข้อ 1.1 ถึง
ไอสัตว์กูเล่น carry ตัวอะไรดีอะ
1.8 ให้ครบ
เทล
2. นำกล่องโลหะมาวัดขนาดภายในกล่องทั้งหมดทุกด้าน 3. ตัดกล่องโลหะ ด้านกว้าง 2 ด้านประมาณกลางกล่องและล่างกล่องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆ
ไม่ทันแล้ว
เพื่อใช้เป็นรูระบายอากาศ 4. นำแผ่นฟอยล์มาวัดขนาดภายในให้เท่ากับ ที่วัดครั้งแรกและนำไปติดกับกล่องโลหะทุกด้านภายในยกเว้นก้นกล่องด้านใน
โดดเรียนกันเถอะชื่อเฮียนี่เฮียมาก
5. นำแผ่นฟอยล์มาวัดขนาดให้เท่ากับ ขนาดก้นกล่องด้านในแล้วนำไปพ่นสี
อุ้ยเฮียมันมีไฮยาเตะอ่ะ
6. นำแผ่นฟอยล์ที่พ่นสีเสร็จแล้วไปติดไว้ที่ก้นกล่อง 7. นำตะแกรงแล้วไปติดประมาณก้นกล่อง 8. ติดแผ่นกระจกใส ไว้ปากกล่องเพื่อ
ทาชิโรม
ทำเป็นฝากล่อง
จริงไหม โอ้ลำลมเตรียมตัวขีด
บทที่สี่ผลการศึกษาค้นคว้า
โอ้ยมันเป็นคนเอาอะไรมาเป็นเน็ต
ก่อนตาก หลังตากได้1วัน หลังตากได้2วัน หลังตากได้3วัน หลังจากตากได้4 วัน
หวานวะ ยิ่งเห็นเด็กเหี้ย
ปัญหาและอุปสรรค กล่องมีขนาดเล็กไป
ทำไม ทำไมเขาชอบเอาสารนิสามวะไม่เข้าใจ
ถ้าจะทำในปริมาณมากมาก วัตถุประสงค์เพื่อถนอมอาหารให้อยู่ได้นานขึ้น
ก็รู้แต่ตัวอื่นมันก็มีทำไมเขาไม่ฝาก
บทที่ห้าสรุปอธิบายผลและข้อเสนอแนะ
ฉันก็เล่นอันนี้เป็นนะ
วัตถุประสงค์เพื่อถนอมอาหารให้อยู่ได้นานขึ้น ผลการทดลองตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์
อุ้ยฉันจำไม่ได้
สามารถทำให้อาหารแห้งและ
ฟังฉันจำได้อีฟ้านี้มัน
อยู่ได้นานมากยิ่งขึ้น
จบเกมนั้นใช่ไหมแพ้ลงแรง
อุปสรรคตากแห้งพลังงานแสง
เธอฉันด่ากูด่าสวนจ้า
อาทิตย์จะทำให้อาหารที่นำไปตากแห้งภายในหนึ่งอาทิตย์และเก็บได้นานขึ้น
เรื่องไรโดนด่า โอ้ยทำไมตัวได้ว่าไม่ดูแล้วมันตก
จากสมมติฐานตู้อบ แห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ตากได้เร็วกว่าที่ตั้งสมมติฐานไว้ จากการทดลองเรื่องตู้อบแห้ง พลังงานแสงอาทิตย์ ถ้านำอาหารมาตากจะช่วยให้อาหารอยู่ได้นานขึ้นและช่วยเอาไปประยุกต์ ใช้เป็นประโยชน์
เจ็บซี่โครงอ่ะ
ชีวิตประจำวัน
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอจบ
ฉันรู้หรอกอย่า
โอเคโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วเจ